สวัสดีครับ มาพบกับขุนวาลพาแซ่บคือเก่า มื้อนี้ขุนวาลพามากินตำเล็บมือนางพี่น้อง มาทางไกลทางไกลนะครับ แซ่บๆ นำกัน ตำแบบน้ำข้นๆ เลยพี่น้อง โอ้ย น้ำนัวๆ เลย ข้นๆ นัวๆ เลยพี่น้องนี่ มา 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 ทางไกลทางไกล ขนมจีนพร้อมพี่น้อง มา โอ้ คือหัวใหญ่แท้พี่น้อง สิเบิดบ่นี่ แบ่งจักครึ่งหนึ่งแล้วกันนะพี่น้องเนาะ เอาลงทางนี้แล้วกัน นี่ ตำเล็บมือนางทุกคน มา ผักแกล้มแบบเป็นผักสลัดพี่น้อง มา หูดกะโลดครับมื้อนี้ ตำเล็บมือนางพี่น้อง โอ้ย อวบๆ เลย ขาเป็นขาเลยมื้อนี้ มา คำแรกแหกหมานคือเก่าพี่น้อง จัด ตักน้ำราดเลย ฉ่ำๆ เลยทุกคน นี่ นี่ ตักแบบนี้เลย เดี๋ยวจะมีขยำ ขยำลอดท้ายนะครับทุกคน เส้นพร้อม นี่ ม้วนเส้นแบบยาวๆ เลยครับผม นี่ มา ใส่กับขานุ่มๆ เลย เด้งๆ เลยพี่น้อง จัดเลยครับผม ตักซดเลยครับผม มื้อนี้ตำใส่น้ำกระเทียมดองพร้อมพี่น้อง ตรงนี้ นี่ ม้วนเลยครับ ซาวใส่กับน้ำขนมจีนเลยครับ เข้ากันดีดี ยืดๆ ยาวๆ เลยครับ มา จัดเลย ใส่มะเขือเทศราชินีพร้อม ยืดๆ เลยพี่น้อง ขนมจีนเป็นเส้นแห้งนะครับ ต้ม เหนียวกัน โอ้ เด็ดมากเลยครับ เอาละครับทุกคน เดี๋ยวขุนวาลขออนุญาตเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนครับที่เข้ามารับชม คอยเข้ามาสนับสนุน คอยเข้ามากดไลค์นะครับ เติมกำลังใจให้ขุนวาลเสมอมานะครับ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องสู่คู่สู่คนคือเก่า ฝากรับชมคลิปใหม่ๆถัดๆไปของขุนวาลนำ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ